ค่ะเดินทางนะคะแอดมินนะคะเดินทางมาที่ ปู่เทพนะคะห้วยทับทันนะคะ
สวัสดีครับ
มาถึงตำหนักของปู่เทพแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
ขุมทรัพย์พญานาค
ไปข้างในนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เจริญสุข นะครับ
สวัสดีค่ะปู่
สาธุเจริญสุขครับ
ค่ะ
ตีขุม channel วันนี้ วันที่12 13ไปแล้ว นะครับมิถุนายน 2567 แนวทาง ผลการเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 นะครับ ยินดีต้อนรับ FC มณีครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ ที่เราจะเชื่อและศรัทธาด้วยเหตุและผล เป็นเพียงแนวทาง ขุมสังขะมาเนี่ยก็ประมาณ100 กิโลนะครับ
ครับผม
เสียสละเวลา เสียสละค่าน้ำมันรถนะครับมาหาตัวเลขให้กับ FC ที่กำลังรอชมอยู่ทางบ้านทั้งมณี channel ด้วย ถือว่าเป็นการเสียสละไปอย่างสูงท่านอยู่บ้านท่านก็เห็นคลิปท่านก็เห็นตัวเลข ชอบยังไงไม่ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับเลขความฝันปู่เทพ เกี่ยวกับอ่างมังกรเนาะ กับท้าววิรูปักโข งวดที่แล้วพลาดแค่แต้มเดียว นะครับไม่เป็นไร งวดนี้ฝันว่ามีแต่งูขึ้นสำนัก มีแต่งูเลย ครับมันเป็นเรื่องที่บังเอิญมากนะ วันนั้น นะครับสำหรับเลข ปู่เทพที่ชอบ เลขความฝันเนาะ
ครับ
พี่น้องชอบ24ไหม ครับชอบ24พี่น้อง42ไม่ต้องเอานะครับ เพราะเมื่อกี้มันออก42แล้วเนาะ
ครับ
งวดนี้ ชอบ24ไหม นะครับถ้าชอบยังไงก็ ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลย พิเศษนะครับ24พิเศษเลย24แต่สำหรับเลข เรียงกัน3ตัวที่ปู่มีในใจอยู่แล้ว ที่ฝากให้กับพี่น้องทุกท่านทุกคนฝันในหลายวันก็จะมีนะครับจำไว้เด้อ46 47 48ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 4ครับ46นะครับ46ไม่เป็น49นะครับ46
สี่
47 48เลย เอาอย่างนี้แบบตรงๆพิเศษ24
อันนี้เลขความ
ไม่ต้องกลับเลย เนี่ยตัวเนี้ย พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้หมักนะครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้1 2 3แชะ เลย เลข24เนี่ยฝันแล้วมันก็ยังขึ้นอยู่ในองค์ท้าววิรูปักษ์นะ
ครับอ๋อ
เนี่ยอยู่ข้างบน
ยังขึ้นอยู่
ยังขึ้นอยู่ มันมีเป็นเหมือนแมลงไต่เป็นเลข24อ่ะ
เดี๋ยวลอยขึ้น
นะครับถ้าเราจะซื้อ เราก็ซื้อเอาใส่เลยเนี่ยจับใส่เลยเนี่ย ทั้งมันจะออก3ตัวหรือเปล่าเนี่ย ซื้อยังก็ได้ก็ให้มี4งวดนี้46 47 48จัง4ไหมครับ ถ้าเบิ้ลไม่ก็สิเป็น646อะไรประมาณเนี้ย747หรือว่า นะ848อะไรประมาณเนี้ยนะ เก็บเอง24มักซื้อดอกพี่น้อง น่าจะไม่หลุดเพราะว่าน่าจะพลังบุญน่าจะเต็มแล้วแหละ
งามเลยดีกว่า
ครับ
ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นนะคะเลขความฝันของปู่เทพนะคะ ปู่เทพศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชมเนาะห้วยทับทันนะคะ อำเภอห้วยทับทันนะคะก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชมคะ นี่ ค่ะก็เป็นแนวทางนะคะ สำหรับ แนวทางเลขความฝันของ ปู่เทพนะคะ ค่ะแอดมินก็มาตามนะคะงวดก่อนก็พลาดนะไม่ได้มาตามเพราะว่าแอดติดงานนะคะ คือติดงานแล้วก็สถานที่บางที่นะคะมันก็ ไกลกันนะคะมันก็ ไม่ได้มาตามนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ ในงวดวันที่16นะคะมิถุนาแอดมินก็มาตามให้กับท่านผู้ชม นะคะ ก็ไม่ได้มาทุกงวดนะคะบางครั้งเวลาแอดติดงานก็ไม่ได้มานะคะท่านผู้ชมแล้วงานจำเป็นนะคะ แล้วก็ งานของปู่เทพก็มีอย่างเงี้ย คือมันชนกันนะคะก็เลยไม่ได้มานะคะท่านผู้ชมเนาะก็จะมา บ้างนะคะไม่ได้มาบ้างถ้าไม่ติดงานก็จะมานะคะ ถ้าติดงานก็ไม่ได้มานะคะสำหรับ แนวทางของปู่เทพนะคะห้วยทับทันนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ มีเข้ามีหลุดเด้อนะคะเพราะว่า ความฝันเนาะ ฝันก็คือฝันนะคะบางทีก็ฝันแม่น ฝันเข้านะคะบางทีก็ไม่เข้านะคะก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าเราฝันอยู่ทางนี้กองสลากก็เป็นคนจับอยู่ทางนู้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ให้ เป็นแนวทางนะคะสำหรับ แนวทางทุกที่นะคะที่แอดมินไปเนาะ ค่ะ คราวนี้ก็ได้มานะคะที่ ตำหนักของปู่เทพนะคะท่านผู้ชมเนาะนี่ ท่านก็ดูแลรักษาคนด้วยเด้อนะคะท่าน ปู่เทพนะคะท่านผู้ชมเนาะ แนวทางของปู่ก็ให้นะคะ เอาไปเป็นแนวทางแล้วก็ พิจารณาดูนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะก็อย่า ด่าอย่าว่ากันก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมิน ให้ท่านผู้ชมนะคะรับชม นะคะอย่างมีสตินะคะ แอดเดินทางนะคะไปหลายที่นะคะแต่ว่าบางที่มันก็ไกลกันนะคะ ไกลกันมากนะคะ กลับบ้านก็มืดค่ำบางครั้งนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อาจารย์เด็ด
ก็เห็นใจแอดมินด้วยเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
มายังไม่ได้ มาเอาหวยเลย สามเกจิไง
ค่ะ
มีปู่เทพ
ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี
มีอาจารย์เด็ด มีอาจารย์ ศรีลุ่มน้ำไม่ใช่
นะคะรวยๆนะคะ
แต่อาจารย์เด็ดที่ทำพิธีอาจารย์เด็ดมั่นใจมาก
ถูกหวยกันทุกคนทุกท่านนะคะที่ตำหนักของ ปู่เทพห้วยทับทันนะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็ขอ1ไลค์1แชร์นะคะอย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ จะได้มีกำลังใจทำงานเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเดินทางมานะคะไกลนะคะ
เดี๋ยวงวดหน้าผมจะประสานไปโดยตรง
ค่ะเดี๋ยวทีนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะจริงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ